ครับวันนี้ก็ขอพาอัปเดตต้นพันธุ์อโวคาโดต้นพันธุ์เสียบยอดนะครับ ที่ไร่ประณิตานะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่พร้อมส่งนะครับ ยอดเขาเพิ่งแทงออกจากพาราฟีนนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนต้นพันธุ์จากไร่ประณิตานะครับ ก็มีต้นพันธุ์ก็มีปีเตอร์สันนะครับ บัคคเนียบูธ7นะครับ ส่วนไร้เมล็ดก็หมดนะครับ ก็ขออภัยที่ลูกค้าที่สนใจนะครับ สายพันธุ์ไร้เมล็ดนะครับ สายพันธุ์แปลกใหม่นะครับ ก็ประมาณราว ปลายปีครับพฤศจิกาธันวานะครับ ไปได้จนถึงเดือนมีนาปีหน้านะครับ ก็ทางสวนก็ทำมาเยอะนะครับ ต้นพันธุ์ก็ประมาณ200หรือ100ต้นนะครับ ก็กำลังโตนะครับ ท่านทักถามผมว่าอาจารย์ พันธุ์อะโวคาโดที่ทนแล้งปลูกทนร้อนปลูกง่ายมีพันธุ์ไหนบ้างก็ สายพันธุ์ราคาก็มีบัคคเนียบูธเจ็ดปีเตอร์สัน นะครับบูธเวียดนามนะครับโอเคนะครับ ส่วนพันธุ์ที่เสริมก็มีไร้เมล็ดนะครับ เป็นพันธุ์ใหม่นะครับ ครับวันนี้ก็ ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ